สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับยายแดงอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ยายแดงก็สิมาเฮ็ดหมกปลานิลเนาะค่ะก็มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะว่าเครื่องปรุงของยายแดงมีหยังแหน่มาเบิ่งกันเลยค่ะค่ะ เครื่องปรุงของยายแดงก็มีพระเอกเลยก็คือปลานิลเนาะค่ะปลานิลยายแดงก็ได้ ได้หั่นได้ล้างไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเราก็ได้เอียบเกลือไว้ หน่อยหนึ่งแล้วเนาะค่ะเครื่องห่อหมกของยายแดงก็สิมีพริกเนาะค่ะพริกแล้วก็หอมแดงแล้วก็หัวสิงไคหรือตะไคร้เนาะค่ะ ส่วนนี้ยายแดงก็สิตำให้มันละเอียดเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็มีข้าวข้าวเบือเนาะค่ะบ้านอีสานก็สิเอิ้นข้าวเบียเนาะค่ะข้าวเหนียวแช่น้ำเนาะค่ะ แล้วก็มีผงชูรสผง แล้วก็มีเกลือเนาะค่ะมีเกี๊ยมีรสดีเนาะค่ะ แล้วก็มีน้ำปลาเนาะค่ะ แล้วก็มีน้ำปลาร้าหรือน้ำปลาแดกเนาะจ้ะพี่น้องผักก็สิมีสามอย่างเนาะค่ะ ต้นหอมผักชีลาวแล้วก็ใบแมงลักหรือผักอีตู่เนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็สิมีใบตองเนาะจ้ะ ค่ะที่นี่ยายแดงก็สิมาตำ พริกก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ลุยเลย ตำพริกให้มันแหลกง่ายนี่ก็ยายแดงก็สิใส่น้ำปลาคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องบ่ต้องใส่หลายคักเนาะค่ะ ใส่พอให้พริกมันเปียกเนาะจ้ะพี่น้องมันก็สิตำแหลกง่ายเนาะค่ะ ใส่เกลือลงไปจักหน่อย ตำไปเลย ค่ะพอยายแดงตำพริกแหลกแล้วเนาะค่ะยายแดงก็สิใส่ข้าวเบียร์เนาะค่ะพี่น้องใส่ข้าวเบียร์ตำลงไปนำกันเลยเนาะค่ะ ข้าวเบียร์ลงไปเลย ข้าวเบียร์นี่ก็สิเฮ็ดให้หมกปลาเรามันแข็งเนาะจ้ะพี่น้อง อ่าใส่ประมาณนี้ ตำไปเลย ค่ะพอข้าวเบียร์ยายแดงแหลกแล้วยายแดงก็สิใส่หัวหอมแดงเลยเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าใส่สุดท้ายเพราะว่าหัวหอมแดงมันมีน้ำเนาะจ้ะเดี๋ยวมันสิกระเด็นเข้าตาเราเนาะค่ะพี่น้องก็เลยต้องใส่สุดท้ายเนาะจ้ะ ใส่ไปเลย ตำไปเลยค่ะ พริกใส่หมกปลาของยายแดงก็ได้แหลกเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง พอพริกแหลกแล้วยายแดงก็มาตักใส่หม้อเลยเนาะค่ะ ใส่หม้อปรุงเลยเนาะค่ะพี่น้อง ที่มันแดงนะคะยายแดงได้ใส่พริกเม็ดใหญ่ไปนำเนาะจ้ะสีสันมันสิได้น่ากินเนาะจ้ะพี่น้อง มันก็บ่ได้เผ็ด มันก็เผ็ดกำลังพอดีเนาะค่ะ ค่ะปลานิลยายแดงก็ได้เอียบเกียไว้แล้วเนาะค่ะยายแดงก็สิ ใส่เครื่องปรุงพอประมาณเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่ชูรสจักหน่อย อูมามิเนาะค่ะ ใส่รสดีนำจักหน่อยนะจ๊ะพี่น้อง เพิ่มความนัวเนาะค่ะ ใส่ปลาร้า หนึ่ง สอง ยายแดงก็สิใส่ประมาณนี้ก่อนเนาะค่ะเพราะว่าปลาเฮามันนี่ ปลาได้เอียบเกียไว้แล้วเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวมันสิเค็มเนาะจ้ะ คนให้มันเข้ากันเนาะค่ะพี่น้อง คารนคารน เพราะว่าเฮาซิมบ่ได้เนาะจ้ะเดี๋ยวถ้ามันเค็มเดี๋ยวมันสิแก้บ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง ยายแดงก็สิใส่ประมาณนี้ ค่ะ หน้าตามันก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้อง พอคนทุกอย่างเข้ากันแล้วเนาะค่ะ ยายแดงก็สิมาใส่ผักเลยเนาะค่ะ ใส่ต้นหอมไปเลยต้นหอมผักชีเนาะค่ะ ผักชีลาว ผักอีตูเนาะจ้ะ ใบแมงลักเนาะค่ะ เพิ่มความหอมอีกอย่างหนึ่งก็คือใบบักกูดเนาะจ้ะพี่น้องใบมะกรูดเนาะค่ะ ใส่ผักลงไป ใส่ผักลงไปแล้วก็คนให้มันเข้ากันนะจ๊ะพี่น้อง คนทุกอย่างให้มันเข้ากัน ค่ะพอคนทุกอย่างเข้ากันแล้วเนาะค่ะ ยายแดงก็สิมาทำการหมกเลยเนาะค่ะพี่น้อง ห่อหมกเลย หมกกันเลย ใส่ผักไปนำเนาะจ้ะ ใส่ผักไปด้วย โอ้คือหมกใหญ่แต่ละพี่น้อง อุ๊ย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  ค่ะ หมกปลาของยายแดงก็ได้หมกเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ได้ทั้งหมดสี่หมกเนาะค่ะพี่น้อง ทีนี้ยายแดงก็สิเอาไปนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ก็มาท่าเบิ่งตอนสุกเนาะค่ะพี่น้องว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ ค่ะยายแดงก็ได้นึ่งหมกปลาไปประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะค่ะ สีใบตองมันก็ได้เปลี่ยนสีแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ทีนี้ยายแดงก็สิมาแกะเบิ่งเนาะค่ะ ว่ามันสุกหรือยังเนาะค่ะ ค่ะมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะพี่น้องว่ามันสุกไปเนาะจ้ะ สุกหรือยังเนาะ ค่ะการสังเกตเนาะค่ะ ว่าหมกปลาเราสุกไปเนาะค่ะเราก็เบิ่งสีใบตองเนาะจ้ะ ถ้าใบตองเราเปลี่ยนสีก็แสดงว่ามันสุกแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าปลามันก็สุกบ่ยากเนาะจ้ะพี่น้อง นี่หน้าตาหมกปลาของยายแดงเนาะจ้ะ ยายแดงก็สิมาซิมเบิ่งเนาะค่ะ รสชาติมันเป็นจั่งใดเนาะ มีน้ำนัวจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง หึ นัวพอดีเนาะค่ะ พอดีเลยกินกับข้าวเหนียว หมกปลาใส่ข้าวเบียร์เนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะมื้อนี้ยายแดงก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยายแดงนำเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย